นอกจากจะมีรูปที่แบบออกมาแฉในแบบว่าพฤติกรรมต่างๆแล้วนะแต่หนูก็โอเคบอกแล้วว่าไม่ได้เมามันคือเป็นการทำงานถูกไหม
อ่ะ มีอะไรอีก อ่า
ค่ะ
แต่ก็มีคนบอกว่าหนูคือแม่เล้า คือหนูเนี่ยเป็นแบบว่าเอเย่นพาเด็กไปส่งเสียนู่นนี่นั่น
ค่ะ มีอีกมีอีกอย่างหนึ่งด้วยมอมยาเด็กแล้วให้เสีย
นี่ไงดูเลวมากเลยพอพี่ก็ได้ตามแต่พี่ไม่กล้าพูดใช่
ใช่คือ หนูดูเลวมาก
ทำไมมันมีแต่ข่าวอย่างนี้อ่ะ
ว่าแบบ คือแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าชั่วมากอ่ะ เพราะว่านอกจากทำอาชีพนี้แล้วยังหยอดยาให้กับผู้หญิงที่เขาแบบไปนั่งเกษียณแล้วพาส่งเด็กอ่ะขึ้นนอนเกษียณเป็นเรื่องเป็นราวเลยในเรื่องแฉ
ครับ อืม
หนูเข้าสู่วงการนี้ยังไงคะ
เอาหนูอยากจะเปลือยมากๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยหนูขอยืนยันเลยนะคะว่าหนูไม่เคยมีอาชีพดังกล่าวและไม่เคยทำพฤติกรรมดังกล่าวกับผู้หญิงเพราะตัวหนูเองก็เป็นผู้หญิงหนูคงจะไม่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้หญิงด้วยกันแต่ณตรงนี้นะคะถ้าใครไม่เชื่อ
ครับ
ผู้หญิงคนที่โดนหนูมอมยานะคะกรุณาไปแจ้งความนะคะแล้วก็เอาใบแจ้งความให้ตำรวจมาดำเนินคดีกับหนูได้เลยค่ะ
ครับ แล้วแล้วหนูคิด
ตรงนี้ท้าค่ะ
หนูทำหนูเคยคิดไว้ว่าทำไมไอ้ข่าวเหล่านี้มันมายังไงทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงเลยอย่างที่หนูบอก
คือตรงเนี้ยค่ะหนูคิดว่าคนที่เกลียดอ่ะเขาจะ ต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงเขาก็จะไม่มีวันพูดในสิ่งความดีของเรา
ครับ ครับ ครับเออ
อย่างเช่นคือถ้าจะมองว่าหนูเลว ก็แล้วแต่คนจะคิดอะค่ะแต่ในเมื่อวันที่หนูทำดีไม่เคยมีใครมองเห็นตรงนี้
ฮะ ทำอะไรให้เขาเกลียดได้ขนาดนี้สมมุติว่าการที่คนเอาเต้าข่าวให้มันร้ายแรงขนาดนี้นั่นแปลว่าเราต้องไปทำอะไรให้เขาเกลียดอย่างรุนแรงถูกไหม
อืม
ตรงนี้หนูไม่ทราบจริงๆค่ะเพราะว่าในใจของหนูเนี่ยคืออาจหนูอาจจะเป็นคนที่พูดตรงไปโดยตั้งแต่เกิดถึงโตมาเนี่ยค่ะจนถึงทุกวันนี้
ครับ อืม
เป็นคนที่พูดตรงแล้วก็พอสมมุติว่าเรารู้สึกยังไงเราก็พูดออกไปอย่างนั้นเป็นคนที่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าบางคนอาจจะพูดอาจจะพูดรักษาจิตใจนิดนึงอาจจะอ้อมไปนิดนึงแต่ว่าหนูคิดว่ากว่าจะเข้าใจมันนานก็เลยพูดตรงๆเลยประเด็นเนี้ยตรงแรงแล้วทีเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ
อ่า
อือหือ
เพื่อนคนนั้นเขาอาจจะรับไม่ได้ในสิ่งตรงนี้แต่เขาก็ไม่ยอมบอกเก็บไว้เป็น เขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นความแค้นอันนี้หนูไม่ได้อยากจะพาดพิงถึงเขานะคะแต่ก็
อือหือ
ตรงนี้คือ
กำลังจะบอกเขาอิจฉาอย่างเงี้ยเหรอ
เรียกว่า คืออย่าอย่าเรียกว่าเป็นอย่างนั้นเลยค่ะเรียกว่าคือเขาก็มองเราแบบไม่ดีไปแล้วอะเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราอะ
แต่ ครับจากที่ฟังจริงๆหนูก็รู้ว่าเขาคือใครถูกไหม
ในมุมที่เอาไปแฉอะค่ะ
ครับ
คือรู้รู้บางข้อความว่าเป็นใคร
อ่าเพราะว่าเรื่องมันมายังไงใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่า
เขาก็ต้องมีส่วนร่วมรู้ด้วย
ขออนุญาตคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่นางแบบ
อ่า
มาเม้นอินสตาแกรมเราบอกว่ารักเรานะเป็นห่วงเรานะให้กำลังใจเราสู้ๆนะจากพี่คนนี้
อ่ะ
แต่ว่าพอเห็นอีกทีหนึ่งไปแวบอยู่ในอินสตาแกรมที่แฉเราบอกว่าพฤติกรรมนางเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากจะพูดแล้วก็แบบ
อ๋อ
คือไว้เยอะมากเลยค่ะหนูจำผู้หญิงคนนี้จนวันตายว่าชาตินี้อย่าได้มาญาติดีกันอีก
อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเป็นใคร เออ
อืม
ใช่
แล้วหนูก็มีฉายาด้วยว่าเป็นนางงามนาธาน คือลวงโลกคือแบบว่าใช่ก็เหมือนกับหลอกตัวเองหลอกคนอื่นเพราะว่าสร้างภาพไง
ฮะ ใช้นามสกุล <laughs> ทำไมเอะอะใครก็ไปพาดพิงคุณนาธานตลอด
มันเป็นศัพท์กลางศัพท์กลางนะทางเขาไม่ว่ากันเขาแบ่งกันใจได้เออเพราะว่าตัวเองพยายามพูดกับคนอื่นว่าตัวเองอะต้องหาเงินเลี้ยงแม่แม่เนี่ยแบบว่าป่วยไม่สบายหนักไม่ทราบว่าแม่ป่วยเป็นอะไรคะ
ฮะ เอาเหรอ ฮะ
คือตรงเนี้ยค่ะแม่หนูเนี่ยป่วยเป็นโรคที่เรียกว่าเซลล์ปากมดลูกผิดปกติระดับสอง
อือหือ
อืม
ซึ่งพอมันผิดผิดปกติมาระดับสองแล้วเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนเป็นระดับสามก็คือมันจะกลายเป็นเนื้อร้ายอะค่ะเรียกว่าเซลล์มะเร็งปากมดลูก
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องตัดทั้งมดลูกอะค่ะในวินาทีนั้นน่ะเราก็ต้องรีบทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อรักษาคุณแม่ค่ะ
ครับ
แล้วในช่วงที่หนูอยู่มัธยมเนี่ยครอบครัวก็ คุณแม่หนูอยู่กับคุณแม่มาโดยตลอดคุณแม่ทำงานเลี้ยงหนูมาโดยตลอด
ครับ
ซึ่งตอนนั้นหนูก็เองก็ยังไม่ได้มีรายได้อะไรที่ที่จะมาช่วยครอบครัวได้หนูก็จำเป็นต้องเลือกทำอาชีพพริตตี้เพราะว่าอาชีพพริตตี้เนี่ยเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็หาเงินได้เยอะมากในในในตอนนั้นนะคะ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆชีวิตก็คือที่บ้านก็ไม่ได้สบาย
ที่บ้านไม่ได้สบายมาก่อนค่ะ
ค่อนข้างกลางๆหรือว่าลำบาก
หนูเรียกได้เลยว่าหนูไม่เคยเปิดเรื่องนี้กับใครที่ไหนตอนเด็กๆแล้วอ่ะคุณแม่เล่าให้หนูฟังว่า
อืม
ตอนเด็กๆอ่ะคือลำบากมากไข่ฟองนึงอ่ะแม่แบ่งกับหนูกินคนละครึ่งอะค่ะเพียงเท่านั้นลำบากแค่ไหนหนูไม่ขอพูด
ในบ้านนี่ก็จะมีทั้งหมดกี่คนอยู่ด้วยกัน
หนูอยู่กับคุณแม่สองคนมาโดยตลอดค่ะไม่เคยยุ่งกับใครแม้แต่เงินสักบาทแม่ยังไม่เคยขอใครค่ะถ้าไม่มีก็อยู่ของเราอย่างนี้
ครับ
สู้ชีวิตกันมาสองคนแม่ลูก
อืม
แต่ความฝันของคุณแม่ก็อยากให้ลูกอ่ะไปให้ไปให้สุดๆอะค่ะ
อือหือ
ครับ อืมอืม
ทำงานทุกอย่างเพื่อ จะหนูจะลงเวทีประกวดนางนพมาศสักเวทีหนึ่งก็ต้องเช่าชุดใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะทำงานหนักมากในช่วงนั้นเพื่อหาเงินมาเช่าชุดให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อือหือ
นี่คือความสุขของคุณแม่ที่ได้เห็นลูกไปตรงเนี้ยแล้วหนูก็ไม่เคยทำให้คุณแม่ผิดหวังได้รางวัลมาตลอด
แล้ว แล้วตอนนี้ฮะสภาพชีวิตโอเคแล้วเขายังชั่วแล้ว
ตอนนี้หนูคิดว่าสภาพชีวิตน่ะค่อนข้างจะโอเคหลังจากที่ คือหนูบอกได้เลยว่าก่อนประกวดเนี่ยก็โอเคระดับหนึ่งเพราะว่าก็ตัวเองก็เรียนไปด้วยแล้วก็ทำมาหากินโดยการค้าขาย
ครับ
ขายของขายครีมลง
ฮะ
Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ก็มีในระดับหนึ่งแต่พอไปประกวดแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องหยุดถูกไหมคะเพราะว่าต้องมีการเก็บตัวก็ไปเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ติดต่อขายของซื้อขายไม่ได้เพราะว่าก็คือทั้งวันเนี่ยเราต้องทำกิจกรรมตรงเนี้ยค่ะหนูยอมได้เพื่อเพื่อเดินทางตามความฝัน
ครับ เออ ไม่ได้ ครับ
แต่ พอหลังประกวดเสร็จปุ๊บหนูก็คิดว่าหนูอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบ เราเราก็อยากแบบเราก็ฝันว่าเราอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากเปิดแบรนด์ครีมอะไรก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้เป็นของตัวเองก็คิดดูแต่ว่าก็ตอนแรกก็ทำแบรนด์นี้ขึ้นมาแล้วแต่ก็มีคำสั่งจากผู้ใหญ่ใจร้ายคนนึงบอกว่าอย่าใช้ตำแหน่ง
เออ
เอ็ม ยู ที ไปขายของใน ไอ จี นะเพราะว่าเขาเห็น
อืม
หนูก็รู้สึกว่างานไม่ให้รับ
เออ
ไม่รับงานให้ไม่ขายงานให้นี่ไม่ว่านะคะเงินสองแสนไม่ให้หนูไม่เคยทวง
ครับ ไม่ให้เพราะว่าเรื่องตำแหน่งถูกไหม
คือ
อืม
ไม่ให้เพราะเหตุอะไรอ่ะหนูไม่รู้ค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่เคย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจร้ายใครผู้ใหญ่ใจร้ายคุณน่าจะรู้อ่ะ
คือคืออย่างนี้ ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ผู้ใหญ่คนนี้ก็ไลน์มาหาบอกว่าไม่ให้ใช้ตำแหน่งในการขายของหนูก็บอกว่าเอ้าคนไทยทั้งประเทศเขาก็รู้อยู่แล้วอ่ะว่าเราได้
เออ
อืม
มีเทปบันทึกภาพมีการถ่ายทอดสด
เออ เออ
โอ้อย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึงไม่ให้เราทำมาหากินบล็อกเราทุกรูปแบบ
ไม่บล็อกทุกอย่างจนเงินในกระเป๋าเนี่ยเหลืออยู่ สามพัน บาทอะพี่โก้คิดดู
อืมแล้วเราก็มีข้อแบบว่าโต้แย้งว่าสิ่งที่แบบมีคนกล่าวหามาว่าอันนี้เป็นเพราะอย่างนี้อันนี้เป็นเพราะอย่างนี้อันนี้ก็แบบมีเคลียร์หมดทุกอย่างว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ แล้วทำไมเขาถึงจะต้องปลดเราออกจากการเป็นนางงาม
หนูก็อยากทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่า ตรงเนี้ยหนูคิดว่าหนูไม่ได้รับความยุติธรรมเลย
อืม
อือหือ
เพราะอย่างที่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาบอกที่เขาปลดหนูเนี่ยเพราะว่าเขาได้เรียกพยานจากฝั่งที่ทำ Instagram มาแอนตี้หนูเนี่ยห้าคนเข้าไปคุยแต่พอหนูได้สอบถามไปว่าท่านรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครท่านบอกว่าเออไม่ไม่ได้คุยกับใครเลยใครมาเจอหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในวันเดียวกันนั่นเองทางเพจ
อ่า
Instagram เนี่ยได้โพสต์ข้อความว่าพาห้าคนไปเจอท่านมา
อืม
ก็ไม่รู้ว่าใครโกหก
ตอนเนี้ยหนูคือจำเลยของสังคม
ใช่ค่ะ
จำเลยที่คนบอกว่ายายคนเนี้ยต้องทำอะไรไม่ดีเพราะถ้าเกิดทำอะไรที่มันดีเนี่ยมันก็คงจะไม่ถูกปลด
ถูก
เนาะแต่ไอ้โจทย์เนี่ยที่มาแบบว่าเป็นหลักฐานน่ะที่เป็นสิ่งยืนยันน่ะมีตัวตนออกมาสักคนมาว่าคนนี้เป็นคนแฉ
ไม่เคยรู้เลยค่ะเพราะหนูหนูเคยบอกกับผู้ใหญ่ท่านนี้บอกว่า
คนนี้เป็นคนชี้
พยานเป็นใครที่เอามาปลดหนูหนูไม่ทราบหลักฐานหนูไม่เห็นปลดหนูเรื่องอะไรเขาบอกว่าปลดหนูเนื่องจากหนูมีอาชีพที่เป็นอันเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมและมีภาพที่ไม่เหมาะสมออกมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาชีพที่เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมคืออาชีพอะไรฮะ
อืม
ก็จะมีแค่อาชีพพริตตี้ที่เรายอมรับว่าเราทำแล้วภาพที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะดูแรง
เออ
แต่หนูยอมรับแต่ว่าก็ในการประกวดเองก็ใส่ชุดว่ายน้ำนี่คะ
มันก็มันก็ โป๊เหมือนกันอะว่า
อ่ะในความคิดพี่จิ๊บอาชีพพริตตี้ที่แบบเห็นจากภาพอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจต่อสังคมไหม
ไม่มัน ไม่คุณถ้าเราพูดคำว่าอาชีพพริตตี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของสังคมนี่แรงมากนะนี่คุณแบบพูดถึงแบบวงกว้างอะจริงป่ะ
อืม
ใช่ค่ะหนูว่ามันแรง
สมมุติว่าเราทำอะไรไม่เหมาะสมจนเป็นที่รังเกียจของสังคมอันนั้นผมเข้าใจได้
อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างนั้นหนูคิดว่าอาชีพแบบว่าเป็นเอเย่นแม่เราเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่เหมาะ
ถูกไหม โอ้
เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมค่ะ
สมป่ะ อ
แต่อันนั้นก็ต้องมีหลักืฐานมาพูดคุยกันว่า
มอืม ถูกไหม
โอเคถ้าเกิดเป็นแม่เล้าเราก็ต้องมีลูกค้ามี
มีคนซื้อ
มีคนซื้อมีของที่เอาไปขายอะไรเงี้ยออกมาชัดเจนแต่น้ำเพชรบอกว่าเขาไม่ได้เอาหลักฐานอะไรมาเลย
อืม อืม
แต่อยู่ๆก็บอกปลดแล้วเรารู้สึกไงความรู้สึกตอนนั้นอะ
เอางี้ดีกว่าปลดแล้วรู้สึกยังไงหนูเสียใจอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
เสียจากท่ามกลางความเสียใจอยู่นั่นเองว่าเขาปลด ให้เซ็นยอมรับว่าปลดให้พ้นจากตำแหน่ง
เออ
ในณตอนนั้นน่ะหนูคิดในใจว่าปลดตอนนี้ไม่เป็นไร
เออ
เอาไว้สักวันหนูจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าหนูไม่ผิด
แล้วเรามีสิทธิ์ไหมว่าเราไม่ยอมถูกปลดก็ในเมื่อเราไม่ผิดจะมาปลดไม่ยอมปลดไม่ยอมเซ็นได้ไหม
หนูเป็นคนคุยง่ายค่ะง่ายๆถ้าเกิดว่าในที่ตรงนั้นไม่ต้องการหนูแล้วอ่ะ
อืม
หนูก็จะไม่อยู่ให้เขาดองถ้าสมมติว่าให้ให้หนูเลือกนะคะระหว่างการที่หนูอยู่กับเขาแล้วหนูไม่มีงานเลยสามปีใช้ชีวิตแบบอดอยากปากแห้งกับออกมาแล้วเรามีงานรออยู่ขายของได้ทำมาหากินได้หนูเลือกมาเอาชีวิตตรงนี้ดีกว่าค่ะ
อืม เดี๋ยวถ้าหนูรักษาเอ่อตำแหน่งอยู่สามปีนั่นคือเราทำอะไรไม่ได้เลยฮะในสัญญา
หนูก็คิดว่าหนูก็คงจะไม่มีงานนะคะ
เพราะเขาก็จะต้องบล็อกว่าโอเคหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำที่อื่นเพราะหนูอยู่ในสังกัดเขา
ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยแม้กระทั่งตอนที่หนูยังไม่เซ็นสัญญากับเขานะคะหนูก็ได้มีการให้เกียรติท่านเสมอไม่ว่าจะมีงานอะไรติดต่อมาหนูบอกท่านทุกงาน
ครับ อืม
แต่ท่านก็ไม่ให้หนูรับ
อืม
อืม
ท่านพูดมาว่าช่วงนี้ยังไม่ควรทำอะไร
อืม
แล้วหนูจะกินอะไรครับ
อืม
และช่วงที่เก็บตัวเนี่ยเขามีให้สักห้าร้อยพันหนึ่งบ้างไหม
อืม
ไม่เคยค่ะ
เก็บตัวนานเท่าไหร่
เก็บตัวนานประมาณเดือนกับอีกยี่สิบกว่าวัน
ก็คือพักกับเขาทานข้าวกับเขาแต่ว่าไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีอะไรเลย
อ่าตรงเนี้ยหนูคิดว่าทานข้าวกับเขาเนี่ยเขาเขาก็เลี้ยงเราดีอะค่ะข้าวสามมื้อเนี่ยมีให้ทานไม่เคยขาด
ครับ ครับ
แต่ในส่วนตรงเนี้ยเราก็คนเราทุกคนอะมีค่าใช้จ่าย
ถูกครับ
อืม
เป็น
ในแต่ละวันใช่ไหม
ใช่หนูก็คิดว่าตรงเนี้ยค่ะอย่างน้อยอะ ประกวดเสร็จปุ๊บไม่เกินเดือนหนึ่งหนูควรได้เงินแล้วอะเพราะว่า หนูคิดว่าการมาประกวดมันก็เหมือนเรามาทำงานอย่างหนึ่ง
อืม
ที่มาลุ้นวัดดวงกันแล้วกันว่าเราจะได้เท่าไหร่เพราะว่าเข้ารอบสี่สิบคนสุดท้ายมาก็จะได้เงินจำนวนหนึ่ง แล้วก็สิบคนสุดท้ายก็จะได้อีกจำนวนหนึ่ง
เออเออเออ
อืม
เข้าสามคนสุดท้ายก็เป็นเงินรางวัลไป
อืมอ่ะ
ครับ
แต่ในตอนนี้ค่ะหนูโดนปลดหนูไม่ได้สละตำแหน่งเองหนูก็ยังมีสิทธิ์ที่หนูได้
ถ้าเกิด อืม อืม
จะได้รับของรางวัลพวกนี้เพราะว่าหนูก็ได้ตำแหน่งมาโดยชอบธรรม
ถ้าสมมุติว่าเราไปทำงานแล้วเราโดนไล่ออกอย่างน้อยต้องมีสามเดือนหกเดือนป่ะ
ครับ อ่าถ้าตามกฎหมายแรงงานหรืออะไรต่างๆใช่ไหมว่าเราจะต้องมี support เออใช่
อืม เราโดนไล่ออกกันเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติปลด
ไม่แต่อย่างนี้เขาก็ไม่ได้ไปถือเป็นงานเนี่ย
เขาบอกว่าหาว่าเราผิดในหน้าที่การงานเหรอ
มันปลดตำแหน่งนะมันไม่ใช่ปลด ในในหน้าที่การงานถูกไหมนี่คือการประกวดมันต่างกันไง
อืม แล้วทำไม เขาถึงบอกว่าหนูเนี่ยหน้าด้านหน้าทน
อือหือ
เอาสายสะพายคืนไปแล้วเซ็นปลดแล้วไม่ยอมคืนมงกุฎเขา
เออ